ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่รักรถไฟทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกข่าวเรื่องติดเชื้ออะไรนี่แหละ ไม่รู้ว่าใครมาเปลี่ยนโปรไฟล์ YouTube ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดู แป๊บ เนี่ย ใครมาเปลี่ยนรูปไม่รู้อ่ะ รู้เลยน้องมาเปลี่ยนทำไม น้องมาเปลี่ยนนะ มาดูคนที่ติดเชื้อแล้ว มาดูใน Messenger กัน คนที่ติดเชื้อมีใครบ้าง นี่คนแรกก็คือพี่ปอนะครับ หรือพี่ปอเนี่ย มาดู นี่ติดเชื้อเรียบร้อย ติดเชื้อเรียบร้อย มาดูคนที่สอง นี่ คนนี้ นายวะ ต่อไป นี่ เพื่อนเรา คนนี้อีก แล้วใครอีกวะ น่าจะเท่านี้นี่แหละ ว่าอย่างนั้นน่ะ นี่คนนี้ด้วย นี่คนนี้ด้วย หมดแล้ว มันแพร่เชื้อโคตรเยอะอะ